สบายดีพี่น้อง เป็นได้บ่ดาว น้องนำจัดครัว
ยังเข้าที่เข้าทาง
กำลังจะเข้าที่เข้าทางแต่ยังบ่เข้าเบิด
สบายดีพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง
นี่คือ ครัวรับรองความหิวของเฮาพี่น้อง
รับรองความหิว พอเฮาจัดไปนี่บ่นี่ก็โล่งเลยเด้ เริ่มโล่งไปแล้ว นี่ก็โล่งเลย
คือครัวพี่น้อง
กระปุกยังมีแต่กระปุกไปโคมแต่บ่มีไปโคมพังเบิด
ครัวอันนี้
อันนี้คือครัวใหม่ของเฮา
เอาไว้
เฮาจัดไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
เฮ็ดกิน
หลายคนก็เห็นแล้วที่ช่องน้องน้ำ บัดนี้เรืออีหยังบัดนี้เรือทาน ออกออกยางออกดูมันคือหย่อนแสงแท้ เรือทานเนาะกับข้าวพี่น้องบัดนี้ เรากำลังจะไปสีข้าววันนี้ สบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุขสุขคนที่เขามาเบิ่งมาชมตอนนี้เขาก็ยังอยู่บ้านอยู่ยังไม่ทันได้ออกหน้าเนาะ เขากำลัง เตรียมจัด ครัวใหม่ของเขาแหละ ก็เหลือบ่หลายอย่างก็สิสำเร็จไป
ไปหาซีข้าวก่อนพี่น้องเอ้ยวันนี้
ครัวฉุกเฉินบ่ดาว
ก็ฉุกเฉินเปิด จัดไว้ตอน
กำลังอันสิไปสีขาวพี่น้อง เป็นบรรยากาศเขาจะมาล้างถ้วยบ่อนนั่น บ่อนนี้ก็ไว้ตากเครื่อง บรรยากาศก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย ฮ้อนแห้งอยู่หมู่บ้านนาโมง เราจะไปถอยรถมา เบิ่งเขาว่าเรือลายสำใดเนาะ เบิดไปจักสอบแล้วเขาร้อยกว่าสอบ
หญ้าเขียวเนาะ
อืม ฝนตกกระหยาเขียวแม่นพี่น้องเริ่มเขียวแล้วดอกจานก็ยังบ้านหุงอยู่ออกไปทางทงนา นกลักกินหรือว่าหนูลักกินอะไรสิเป็นเหล่าเขา
หนูหลักกินน่ะจะสิเบิดล่ะ เนี่ยมากินเก่งแต่กระดอก
กำลังสิขึ้น
คิ้วเหนียวมันหนูนะโอ้พี่น้องขึ้นไปจะปวดหัว
บ่ เอารถคันนี้แหละพี่น้อง
ใส่งานในทุกสถานการณ์พี่น้องก็ซื้อมาใส่
แกก้า มาดำหน้าแล้วแกเขาไปซีเขา แกได้ทุกอย่างนะแกหดหมู
หมูกับแก
จนสภาพรถน่ะยับเยินไปแล้วบ่ได้ไหม้บ่ได้หยังเนาะ เบิ่งแหน่สภาพรถก็ตอนนี้บดาวกำลังจะปีนข้าวไปสี มาเขาไว้เฮือนครัวใหม่เฮาแล้วก็เอาไว้ กินสองคนก็สิบ่เบิดหลายปานใดดอก
โอ้ยสิได้คอยหนึ่งเนาะ
อันบางบางอันนั่นพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยเธอกับตอนแรกก็กินอยู่หน้าเธอกับตอนเช้าเธอกับตอนเพลก็กินอยู่บ้านนั่นนี่นะอยากให้พี่น้องเข้าใจ ทำครัวสอง
หลายคนกันนะทำครัวแตกเสือกดราม่า
น้ำมันนั่นได
โอ้ยจัดครัวใหม่เลยเพิ่นน่ะเดือดร้อนอันสิตายสิย่างพี่น้องเอ้ย จะเข้าไปเห็นหยังให้เพิ่น
<laughs>
โอ้ เอามาได้ดีแขวได้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวเว้าเลยนะ
เฮาก็บ่ได้ไปทางใดดอกก็ออกไปคู่มือหั้นแหละให้หน้ากะมีนั่นมีแนวเฮ็ดก็เฮ็ดไปหั้นแหละพี่น้อง มีแนวเฮ็ดแนวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็ออก บางมื้อก็บ่ได้ออกหั้นนะหลายคนก็เข้าใจแหละอื้อแม่นแล้วเห็นเห็นดีนำ หลายคนก็ยังบ่ บ่เข้าใจ
บ่แม่นว่าหลายคนน่ะมีสองคนที่เห็นน่ะ เรื่องดีหรือเรื่องหยังก็มาป่วนอยู่ประจำ
แต่เฮาก็บ่ได้ อิหยังก็แล้วแต่เพิ่น
พี่น้องก็เข้าไปอั่น พี่น้องที่เพิ่นติดตามเบิ่งคอมเมนต์น่ะเพิ่นสิเห็นเพิ่นสิเข้าไป เขียนอยู่ดอก
<laughs> ก็อย่าแล้วแต่แล้วเฮาก็บ่ได้ค่อยอันนั้นได้ดอกดราม่าก็ด่าไปเลย
ขนาดเฮาอยู่เรือนเฮาได้พี่น้องเอ้ย ก็ยังมีคนว่า
เพื่อนเฮาก็ยังห่างแล้วร่างกะสีทางนี้ก็ยัง บ่ได้ค่อยแบบเออสีรูราว เบอร์ว่างอิหยังดอก
อยู่แบบธรรมดาแนวนี้ก็ยังมีคนมานำว่านำอันนั้นเนาะพี่น้อง
ความคิดของคนมันบ่คือกันหลายคนก็ว่าดีหลายคนก็ว่าบ่ดีหั้นแหละ มันก็แตกต่างกันออกไปเนาะคือข่อยบ่มักเจ้านี่ตะกี้นี่ ซัง ซังซังเจ้า
อืม
ซังเขาฮอดกระดูกดำบ่
สร้างคอยอันใด
อื้อ
ก็จะกระดูกขาวเนี่ยตอน
<laughs> ตะกี้ก็บ่ได้ค่อยมักเบิ่งเพิ่นปานใดแล้วมาติดตามช่วงมีน้องเนยแหละ ติดตามเพิ่นมาเลย ติดตามมาสองสามปีเนี่ยสามปีขึ้นหลัง เพราะว่าเราก็รู้จักกับเพิ่นก็ได้ประมาณ ปีกว่าๆปีสองเดือนเนาะจ้ะปีสองสามเดือนนี่แหละ คันสิแม่นเนาะพี่น้องเนาะ รู้จักเพิ่นเดือนสิบเอ็ดวันที่ยี่สิบห้า
หลายคนน่ะคบกันเป็นสี่ห้าปี ยังมาแต่งงานแต่เราปีเดียวแต่งงานแล้ว
แม่น <laughs> ปีหนึ่งก็ถือว่า ใช้ ใช้เวลาในการศึกษาดูใจก็ถือว่าโอเคแหละเนาะในระดับหนึ่ง แบบว่าหลายคนก็ สามสี่ปีตั้งแต่งงานก็มี ปีหนึ่งสองปีก็ยังมีตั้งแต่ง
ปีสองเดือนก็มี
หรือว่า สี่ห้าเดือนก็ยังมีสองเดือนก็ยังมีนะมันก็แตกต่างกันออกไปเนาะ แล้วแต่ว่า คู่เฮาสิมายามใดหั้นนะตอนใด มันก็แล้วแต่นี่แล้วแต่ผู้ ตกลงปองใจ อันนี้เฮาก็ดึงปีก็ถือว่าสมควรแหละพอดีพอควร จังได้แต่งเนาะ อืมเขามันเป็นอะไรก็ หนูกัดบ่นี่
สอบไม่แค่นั้น
ถึมสีจักสอบสองบ่
สองพอละ
สองก็พอ
เศรษฐกิจสิเบิดมัน
เนื้อจักสอบประมาณจักสอบพี่น้องเบิ่งดูทางใน
โอ้ยกินมาทันเบิดเท่าสิบเก้าดอก
ฮะ
กินบ่กินมาทันเบิดเท่าสิบเก้าดอก
ยังเหลือหลายอยู่แม่นบ่
กินบ่เบิดดอก
ยังเหลือจักสอบประมาณ
เป็นร้อยพู้นแล้ว
อืม แต่ว่าเขาเอากับเปลืองอยู่ได้แล้วเอ้ยสองสามอาทิตย์สี่สองสอบ
สำหรับข้อยน่ะบ่ได้เปลือง
สองอาทิตย์
เพราะว่าหยัง คันฮอดยามนาแล้วก็ยังเหลือบักหลายๆข้าวนะคันบ่ฮอดสิฮอดยามนาสิได้ขายซื้อน้ำเมืองน้ำมัน
เหลืออีกจักเดือนอยู่หยามนา
เอ้าเดือนสองก็ยังอีกสี่เดือนเท่านั้นแหละ
สี่เดือนนั่นแหละเหลืออีกสองเดือนเหรอ เดี๋ยวโตกะดำนา
อีกสี่เดือน
อืม คันได้เฮาได้ดำแล้วเขาเฮาเห็นเขียวเห็นห่วงมาแล้วเฮาก็สบายใจเขาในเราเนี่ยอันนี้เพราะว่าเฮาก็ยังบ่ทันได้ดำเรือไปทุ่งนาก็ยังแห้งแล้งอยู่บ่ฮู้ว่าฝนสิดีหรือบ่ดีเนาะปีนี้ก็ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็บางปีก็ลำบากบางปีก็ ดีงามบางปีก็ข้าวก็ตาย
ตั้งหนูเด้
ชาวไร่ชาวนาก็ลุบไปหั้นนะ
กินแล้วมาเหี่ยวมาใส่ หนูนี่
ลงมาเลยพี่น้อง ล็อกดีๆเด้อ พอฮอดยามไร่ยามนาก็ ม่วนอีกแบบหนึ่งคันยามแล้งกับมันมันก็บ่ม่วนหั้นนะมันคันฮอดยามไร่ยามนาเราก็แบบมีหยังหาหั้นนะมีแนวหา หาเห็ดหา ปูหาปลายามต้อนยามลีเราผัดเออ อันนี้ผัดจักสิไปทางใด
แจกเขาไปสีเอาไป
แกเขาไปขายแล้วนะ ขายไม่ซื้อ ซื้อตู้เย็น
สองสอบ
<laughs> สองสอบสิพ่ออยู่ว่าเขากิโลละเท่าไรทางฝั่งเฮานะพี่ สามบาทบ่ บ่ละ
โลละเจ็ดบ่
โลละเจ็ดบาท
เจ็ดหรือแปดนี่แหละ
เจ็ดบาทแปดบาทนี่แหละข้าวเปลือกบ่ แต่พอข้าวเปลือกหืมเอาดีๆได้ หืม พาเป็นเห็ดเองเพื่อนดอก จีไปสองกระสอบ ก็กว่าแต่ทั้งอันนี้ต้องมัด มัด เพราะว่ากันมันตกเนาะ กันมันตก
แล้วเอาไปที่ประจำพี่น้องเลย อยู่หน้าเบิร์ดกะแกไปสี
ที่ประจำ
จำ แต่รถท่านอันนี้แหละรถรถมอเตอร์ไซค์นี่
เป็นคน พาไปบ่
ซื้อมาให้มันคุ้มค่าไปเลย
ใช้ได้ทุกอย่างซื้อมานี่เท่าใดก็
สามหมื่นกว่าตอนนี้ก็ราคาก็ ตกไปแล้วแหละ
สามหมื่นตะกี้เพิ่นเก็บเท่าใดจักปีให้เจ้าเก็บเงินน่ะ
เก็บหลายปีแล้ว
เก็บรายปีแล้วก็มาปรึกษากับเฮาให้ซื้ออีหลีบ่เพิ่นว่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เฮาว่าซื้อก็ซื้อเพราะว่ามันจำเป็นในการ ไปหันไปนี่หั้นนะหลายๆอย่าง แต่ก็รถคันเก่าก็ให้พ่อบ่ดาวเพิ่นขี่คุมื้อนี้ก็ ยังอยู่ในตารางหั้นแหละแต่ก็ขี่มันก็เริ่มมัน มันความแรงมันก็เริ่มถดถอย ลงแล้วแหละมันก็บ่ค่อยแรงตอนนี้ก็แรงอยู่พอพอเราพามันล้มเทื่อหนึ่งพี่น้องเราล้มกับน้องเนยแล้วก็คำพองหั้นแหละแล้วเราก็เริ่มบ่อยากมั่นใจแล้วก็เริ่มขี่บ่ม่วนคือว่า ติดตามไปเบิ่งนำกันสีขาว สิไปขายหรือไปสีนี่
สี
ไปสี ไปนำได้อยู่บ่
หนังกระตานี้
เอ้ยนางกระตากระนาง
สายกลางทางไปก็ได้พี่น้องเอ้ย
ไปแล้วดาวเพิ่นไปแล้วน้ำมันบ่อยากลงบ่หรือว่าตีนรถมันอ่อนบ่
อ่อน
อืมค่อยไปแหละเพราะว่ามันก็ สองกระสอบมันก็หนักขู่มันสิค่อยคือเจ้าเว้าติ วัยรุ่นพี่น้องเอ้ยขี่รถกับเฮาน่ะ ไวไวพู้ ออกไปพูนฮอดหน้าผู้ใดสีอยู่โฮงสีบ่อนเพิ่นไปเตะตะกร้อหั้นแหละเอาออกไปนี่ก็ระยะทางก็ ไกลสมควรอยู่ก็บ่ไกลปานใดหั้นนะ ประมาณจักกิโลเนาะเฮาก็ประเมินบ่ได้ ก็ประมาณ แปดนาทีนี่ก็ฮอดนาแล้วนี่ ฮอดบ่อนโฮงสี ถ้าว่าฝนตกหรือว่าทางเปื้อนนี่ โอ้ช่วงนั้นแหละที่ลำบากสุดๆในการเอาข้าวไปสีเนาะเพราะว่าหนทางมันเสี่ยงกับการพาล้มแล้วก็ ไปมาลำบาก หรือว่าแถวนี้มันก็สิล่มเบิดเลยได้ถ้าฝนตกนะมันมันบ่สูงหั้นนะเวลาน้ำมาหรือว่า อิหยังต่างๆมาพอน้ำมันแช่ไว้หมักไว้แล้วดินมันก็ล่ม นั่นแหละ ช่วงนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่เพราะว่ามันเป็นช่วงยามแล้งเนาะ ช่วงยามฝนน่ะติ ทั้งเสี่ยงกับ เวลาเราไปซีนี่บางมื้อฝนตกก็เราก็ไปซีบ่ได้บางมื้อฝนบ่ตกก็ทางก็ยังบ่แห้งเด้เป็นอาทิตย์พู้จังว่าพอไปพอมาได้ถ้าฝนตกเปื้อนแห้งแถวนี้น่ะเปื้อนแห้ง แล้วก็ทางออกนานี่ก็โอ้ยลำบากถ้าว่าได้ทางดำก็ถือว่า ดีไปหลายเติบหั้นแหละ ดีไปโคตรๆดีเลยแหละ แต่ยังบ่ได้พี่น้องรอก่อนรอก่อนจั่งใดก็ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชม สำหรับคลิปนี้จะขอตัวลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อไว้พอกันใหม่คลิปหน้า ลาเด้อพี่น้องสบายดี บ่เราไปสีขาวแล้วถ้าบ่เรามากก็จังจะเตรียมออกหน้าเนาะออกหน้าคือเก่าอะไรเฮาถึงเฮาสิจัดครัวไว้อยู่บ้านก็จัดเพื่อยามฉุกเฉินเนาะ ลาเด้อพี่น้องสบายดีอยากให้พี่น้องเข้าใจเลยอธิบายไปหลายๆรอบเนาะหลายคนก็อย่าบอกคำเก่าเลย ขอบใจที่แนะนำเนาะขอบใจที่ ให้ความ แนะนำที่ดีมาโดยตลอด ลาแล้วสบายดี